โฟโต้แฟร์เป็นงานที่หารายได้ให้กับสมาคมเป็นรายได้หลักที่จะดูแลสมาชิกทั่วประเทศจากค่าสมาชิก 2,100 บาทตลอดชีพนี้ไม่สามารถจะดูแลกิจการของสมาคมให้เดินต่อไปได้จำเป็นที่สมาคมจะต้องหารายได้จากการที่ปี 2562 โฟโต้แฟร์ขาดทุนย่อยยับอันเนื่องมาจากปี 2561 การบริหารผิดพลาดการประชาสัมพันธ์ไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพทำให้ไม่มีผู้คนเข้ามาในงานหรือเข้ามาน้อยจนบริษัทได้รับความเสียหายเพราะลงทุนแต่งบูธแต่งไปแล้วขายสินค้าไม่ได้ไม่มีผู้เข้าชมตามที่ตั้งใจปีถัดมาทางบริษัทจึงไม่ยอมไปออกเพราะผ่านมานั้นขาดทุนแต่คณะผู้บริหารก็ได้เชิญชวนขอร้องรวมทั้งลดราคาค่าพื้นที่ 50% เพื่อให้มีบริษัทมาออกแสดงสินค้าการจัดงานครั้งนั้นมุ่งเป้าว่าจะต้องจัด3ฮอเพราะว่านายกคนก่อนจัด3ฮอมิฉะนั้นจะน้อยหน้าสมัย 25 ที่จัด3ฮอผลปรากฏว่าเมื่อลด 50% แล้วยังไม่มีผู้ออกบูธพอจึงได้รับการช่วยเหลือจากทางเจ้าของสถานที่ได้ไปหาห้างค้าปลีกมาแชร์พื้นที่ไป1ฮอจาก 15,000 ตารางเมตรเหลือ 10,000 ตารางเมตร1ใน3แชร์ไป1ใน3จากการออกแสดงสินค้าเพียงแค่ 10,000 ตารางเมตรจะสังเกตตามชาร์ตตารางที่ส่งมาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งจะเห็นว่ารายจ่ายของปี 2561 ในงานโฟโต้แฟร์อยู่ที่ประมาณ 15 ล้านพอมาถึงปี 2562 ที่ขาดทุนมากมีผู้ซื้อบูธน้อยแบ่งพื้นที่ขายไปให้ผู้อื่น1ฮอเท่ากับจัดงานเพียง2ฮอแต่มีรายจ่ายถึง 16 ล้านบาทจะถามว่าเพราะอะไรเมื่อลดพื้นที่เมื่อรายได้น้อยจึงยังคงมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าปี 2561 และในงานปีนี้แทนที่จะจัดรางวัลเพื่อจูงใจลูกค้าที่เข้ามาร่วมงานหรือประชาชนที่เข้ามาร่วมงานเป็นอุปกรณ์การถ่ายภาพซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราจะเชิญมาร่วมงานแต่กลับไปแจกรถยนต์ราคาหลายแสนบาทซึ่งทำให้บริษัทรู้สึกผิดหวังว่าผู้บริหารไม่ได้สนใจในการส่งเสริมธุรกิจการถ่ายภาพอย่างจริงใจและมีเลสในในการจัดงานหลังจากงานจบลงผู้ได้รับรางวัลรถยนต์คันดังกล่าวก็ขายสิทธิ์เพราะอ้างว่าไม่มีเงินเสียภาษีก็มีบุคคลที่มารับซื้อสิทธิ์แทนซึ่งไม่ทราบว่าเป็นบุคคลเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้องกับผู้บริหารคณะนี้หรือไม่อย่างไรน่าจะได้มีคำตอบการที่โฟโต้แฟร์2020 หรือปี 2562 ขาดทุนย่อยยับจึงเป็นความเสียหายอย่างหนักของสมาคมที่ได้สะสมบารมีความเชื่อถือต่อบริษัทห้างร้านและผู้ประกอบการทั้งหลายเมื่อขาดทุนแล้วยังมาอ้างว่าขาดทุนเป็นเรื่องปกติทั้งที่เศรษฐกิจตอนนั้นยังดีอยู่มากนักท่องเที่ยวก็เยอะการค้าต่างๆรุ่งเรืองปัญหาเศรษฐกิจโลกก็ไม่มีแต่กลับทำให้งานเสียหายยับเยิน